สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง นะคะสำหรับในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สี่ของเราแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่เรื่องระบบขับถ่าย ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องระบบขับถ่ายที่เป็นการขับถ่ายทางปัสสาวะนะคะนักเรียนคะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาให้นักเรียนเราทบทวนกันก่อนเนาะวงกลมรอบสารที่เราสามารถพบในพลาสมาหรือว่าของเหลวในเลือดเนี่ยว่าในเลือดของเราเนี่ยเราสามารถพบอะไรได้บ้าง แน่นอนเราก็ต้องสามารถพบเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะเซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดใช่ไหมคะและสารที่เราต้องพบแน่นอนเลยจำได้ไหมที่แบบเป็นส่วนประกอบหลักของของเหลวในเลือดเลยมี แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเลยก็คือน้ำนั่นเองนะคะและเซลล์เม็ดเลือดแดงเขาจะทำหน้าที่ขนส่งอะไรนะคะจำได้ไหม อืมก๊าซออกซิเจนนะคะก็จะมีตัวฮีโมโกลบินสีแดงที่ไว้จับก๊าซออกซิเจนเพื่อขนส่งไปยังเซลล์ต่างๆอวัยวะต่างๆในร่างกายที่เขาต้องใช้และแน่นอนนอกจากที่เขาขนส่งออกซิเจนแล้วเนี่ยในพลาสมาหรือของเหลวในเลือดเนี่ยเรายังมีการพบกลูโคสหรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะเพื่อเอาไปส่งที่เซลล์ต่างๆจะได้มีพลังงานในการทำงานและพบกรดอะมิโนหรือว่าโปรตีนนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะนอกจาก พลาสมาหรือของเหลวในเลือดเนี่ยจะขนส่งออกซิเจนน้ำกรดอะมิโนกลูโคสแล้วเนี่ยเขายังสามารถรับของเสียนะคะเพื่อเอาไปกำจัดออก ออกนอกร่างกายนั่นก็คือ ยูเรียนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยูเรียหรือว่าของเสียเนี่ยก็คือสามารถถูกขนส่งทางพลาสมาหรือว่าเลือดได้เพื่อเอาไปกำจัดของเสียอยู่ในรูปของปัสสาวะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่การขับถ่ายทางปัสสาวะนั่นเองนักเรียนคะการขับถ่ายทางปัสสาวะเนี่ยคือการเอาของเสียออกทางร่างกายนะคะโดยลำเลียงผ่านทางโลหิตหรือว่าเลือดนะคะโดยมีระบบอวัยวะที่เกี่ยวข้องคือไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ท่อปัสสาวะนั่นเองนะคะ นักเรียนคะมนุษย์เนี่ยจะกำจัดของเสียได้หลายทางเช่นปอดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกทางหลอดลมของเราใช่ไหมทางหายใจออกแล้วก็ไตเนี่ยค่ะ สำคัญเลยนะนักเรียนคะ จะกำจัดของเสียแล้วก็น้ำส่วนเกินในรูปของปัสสาวะนะคะไตของคนเรามีสองข้างค่ะรูปร่างคล้ายเม็ดถั่วแดงนะคะรูปทางซ้ายนี่คือรูปร่างของไตภายนอกเนาะแต่ว่าถ้าผ่าครึ่งดูภายในเนี่ยก็จะเป็นส่วนภายในเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะไตของคนเรามีสองข้างค่ะ แล้วก็ มีท่อไตที่เชื่อมระหว่างไตกับกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะคือตัวนี้ ตัวที่เก็บปัสสาวะที่ไตเนี่ยทำการกรองของเสียจากเลือดแล้วก็มาเก็บไว้ที่กระเพาะปัสสาวะนะคะ จากนั้นเมื่อเราต้องการขับถ่ายกระเพาะปัสสาวะปัสสาวะก็จะเคลื่อนผ่านออกทางท่อปัสสาวะนั่นเองนะคะ เป็นการกำจัดของเสียออกนอกสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นไตเนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวทำหน้าที่หลักในการกรองของเสียออกจากร่างกายให้เรา นักเรียนคะ เราก็มารู้จักปัสสาวะของคนเรา นักเรียนเคยสังเกตสีของปัสสาวะตัวเองไหม ว่าในแต่ละวันเนี่ยสีปัสสาวะของเราหรือว่าในแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางวันเข้มบางวันอ่อน แต่เดิมๆแล้วนะคะ ปกติปัสสาวะของคนเราจะมีสีเหลืองอ่อน หรือว่าเขาเรียกว่าสีอัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าคนไหนนักเรียนปัสสาวะมากปัสสาวะบ่อยสีมันก็จะเจือจางก็เป็นเหลืองอ่อนลงไป หรือถ้าปัสสาวะน้อยนะคะ หรือว่านักเรียนอั้นปัสสาวะไว้มากๆเนี่ย ปัสสาวะของคนเราก็จะมีสีเข้มขึ้น แต่บางทีสีของปัสสาวะนะคะ จะบ่งบอกถึงความผิดปกติของร่างกาย หรือบ่งบอกโรคได้เลยเช่นนะคะ ถ้าปัสสาวะของเรามีสีเหลืองเข้มหรือมีสีเขียวปนออกมา อาจจะเกิดจากการที่ตับของเราเกิดภาวะอักเสบทำให้สีเขียวเนี่ยนั่นก็คือน้ำดีเนี่ยที่ออกมานะคะ อาจจะเกิดจากท่อน้ำดีอุดตัน หรือถ้าสีของปัสสาวะนักเรียนมีสีแดงปนออกมานะคะ สีแดงอันนั้นอาจจะเกิดมาจากเซลล์เม็ดเลือดแดง มักจะพบจากผู้ป่วยที่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะ แล้วก็หรือถ้าสีปัสสาวะนักเรียนมีสีขาวเหมือนน้ำนมมันขุ่นเนี่ย อาจจะเกิดจากการอุดตันของท่อน้ำเหลืองทำให้มีไขมันปนออกมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นักเรียน สีของปัสสาวะเนี่ยที่มันเกิดการผิดพลาดหรือว่ามีสีที่ผิดเพี้ยนไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดมาจากโรคอย่างเดียว บางทีอาจจะเกิดจากผักผลไม้ หรือว่าสารที่นักเรียนเนี่ยกินลงไปแล้วมันเป็นสีติดย้อมออกมา หรือว่าแบบนักเรียนทานผลไม้ที่มีสีแดง เช่นแก้วมังกรสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันอาจจะมีผลเนาะ แต่ว่าก็คืออันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าการสังเกตสีของปัสสาวะของเราเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเนาะการบ่งบอกสีของปัสสาวะกับสุขภาพของเรานะคะ นักเรียนคะ ถ้าไตของคนเราที่ครูบอกแล้วว่าสำคัญในการกำจัดของเสียเนาะทำงานผิดปกติ การกรองแล้วก็การดูดกลับของสารต่างๆเนี่ยอาจจะบกพร่องไป ทำให้มีสารที่แปลกปลอมอยู่ในปัสสาวะนะคะ อาจจะกรองแบบไม่สนิทหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้มีโปรตีนบางชนิด หรือว่ามีกลูโคสหรือว่ากลูโคสเนี่ยหรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือเซลล์เม็ดเลือดแดงออกมานะคะ ถ้าไตไม่สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ เพราะว่าทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลของน้ำแล้วก็เกลือแร่ขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนควรจะดูแลนะคะสุขภาพนะคะแล้วก็เสริมสร้างการดำรงประสิทธิภาพในการระบบน้ำในร่างกาย ก็คือต้องดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ถ้าวันไหนนะเราดื่มน้ำน้อยเนี่ยปัสสาวะของเราอาจจะออกมาเป็นสีเหลืองเข้มเนาะไตเราก็อาจจะทำงานได้ไม่ค่อยดี ไม่ควรรับประทานผักที่มีปริมาณแอสออกซาเลตออกซาเลตสูงนะคะควรรับประทานอาหารประเภทโปรตีนนะคะ มันออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อให้ระบบต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะทำกิจกรรมที่เป็นนันทนาการเพื่อผ่อนคลายความเครียดค่ะ ไม่ควรกั้นปัสสาวะอันนี้สำคัญเลยนักเรียนหลายคนนะชอบอั้นปัสสาวะไว้นานๆนะคะมันอาจจะทำให้ยูเรียเนี่ยเกิดการสะสมของตะกอนเป็น ทำให้เกิดการก่อของนิ่วค่ะ อาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยท่อปัสสาวะอุดตันจากนิ่วนะคะ เมื่อเกิดการผิดปกติในการระบบขับถ่ายเนี่ยนักเรียนไม่ควรวางใจนะคะ ควรจะปรึกษาแพทย์โดยทันที จากใบงานนะคะ นักเรียนเป็นกิจกรรมเสริมเนาะคือให้นักเรียนดูซิว่านักเรียนมีวิธีปฏิบัติตนยังไงคะเพื่อไม่ให้ระบบปัสสาวะหรือว่ากระบวนการทำงานของไตของเราเนี่ยผิดปกติยังไงนักเรียนจะดูแลร่างกายยังไงค่ะในสัปดาห์นี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นักเรียนก็อย่าลืมทำใบงานแล้วก็ส่งให้ครูดูนะคะ สวัสดีค่ะ